ถึงเวลาแล้วแหละที่คุณต้องตัดสินระหว่างหนึ่งแมวเปอร์เซียอันดับหนึ่งของโลกกับหมายเลขสองลอตเตอรี่ล็อตแรกของไทย
โอ้โหอันนี้ยากว่ะอันนี้ยากอันนี้ยาก
โหยากยากมากเลยอ่ะ มันเป็นของ limited ทั้งสองอย่างเลยอ่ะ
ดิฉันขอพูดอีกครั้งว่าดิฉันเกลียดรายการคุณมากจริงๆคุณช่างโหดเหี้ยมอำมหิตและใจร้ายเหลือเกิน
ทำไมอะคะคุณเชียร์
แต่คือต้องบอกว่าเป็นบุญตาของพวกเราเพราะว่าพวกเราเชื่อว่าไม่เคยมีใครเห็นสิ่งเหล่านี้
อ้าว
ใช่
ใช่เราก็ไม่เคยรู้เนาะ
แน่นอน โดยเฉพาะของชิ้นที่สองเนี่ยค่ะ
เอามือวางไว้ที่คำตอบที่ตัวเองเลือกค่ะ ชูคำตอบค่ะ
ไป
หนึ่งสองสองสองห้า พี่เจมส์คะ
ครับ
คุณตอบในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นและ กลัวด้วย
ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะแต่ผมเชื่อว่าอ่ะอย่างไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยครับมันเฉพาะในเมืองไทยมันก็จะมีแต่คนที่ชอบในเมืองไทยแต่แมวเนี่ยมันทั่วโลก
อืม ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยกำลังซื้อจากคนทั่วโลกมันต้องเยอะกว่ามหาศาลกว่าเพราะนั้นเนี่ยแมวตัวนี้ทุกคนต้องการทั่วโลกต้องการอาจจะเจอมหาเศรษฐีจากดูไบฉันซื้อประเทศให้คุณเลยเอาแมวมาอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ นี่คือวิถีเศรษฐีเขารู้จักกันไง
ไม่แต่ว่า แต่ว่า
อ่า
เขาตัวจริง
แต่ว่าถ้าพี่มองพี่มองอีกแบบหนึ่ง
อ่ะพี่โก้มองว่า
พี่มองว่าแมวเนี่ย มันทำขึ้นมาใหม่ได้มันบีดขึ้นมาใหม่ได้
ฮะ แมวอ๋อ
แมวพูดถึงถ้าพ่อมันอยู่กับเราเนี่ยถ้าตัวเนี้ยที่เขาไม่ขายเพราะว่าเขาต้องการที่จะเป็นพ่อพันธุ์
ก็คือมี
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ่าเก็บไว้
แม่พันธุ์ เก็บไว้มันเป็นมันมี generation ที่ดีคือรุ่นพ่อมันดีแชมป์ทั่วโลกใครก็อยากได้ถ้าทำลูกมาใครก็อยากได้ลูกมัน
ครับ
ราคาก็ยังแบบสูงของมันอยู่เรื่อยๆ
อ๋อโอเคไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะเออ
ถูกป่ะ แต่ว่าพี่เดาว่าไอ้ลอตเตอรี่ชุดแรกชุดนี้เนี่ย มัน breed ขึ้นมาได้อีกไหมล่ะ
เออมันผลิตไม่ได้แล้ว
เออมันไม่มีอีกแล้ว
มันเพราะฉะนั้นมันควรจะให้คุณค่าของความขลังความเก่าและระยะการเวลาของมัน
ใช่ เอ
อ่
อ
เจ
า
มอง
นี่
มส์จ๊ะ
คนละมุมมองคนละมุม
ครับ
เจมส์อาจจะไม่รู้ว่า
คุณทำอะไรคะ คุณจะทำอะไร
คุณเจมส์
ให้ผมตอบตรงๆใช่ไหมครับ
เออ
ผมโง่ผมก็เปลี่ยนดีครับ
เฮ้ย คุณต้องมั่นใจคุณต้องมั่นใจ
ไม่ได้แล้วอ่ะเชียร์ว่าเชียร์ว่ามา
เรายังไม่รู้คำตอบไม่มีใครโง่ใครฉลาด
ใช่ใช่
ใช่
เดี๋ยว
ใช่
ใช่ใช่พี่ว่าแมวมันเป็น
รอดูอ่ะ
คือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยลังเลมากเพราะว่าเราเคยเห็นอย่างที่พี่นุ้ยบอกสัตว์ที่เป็นแชมป์เนี่ยราคาไปถึงสามสิบล้านก็มี
ค่ะ
ลูกหมาบางตัวเกิดมาห้าล้านก็มีไก่ชนบางทีไปยี่สิบล้านก็มี
ใช่
อ่า
แต่แมวตัวนี้ถึงจะมีดีกรีที่มากมายอายุเขาหนึ่งปีสามเดือนเท่านั้นแต่สิ่งของเบอร์สองเนี่ยอายุเขาเกือบร้อยปีอ่ะเก้าสิบห้าปีแล้วมันจะมีภาษิตหนึ่งที่ตอบข้อนี้ได้เลย
อืม
คือ
คือเขียนเสือให้แมวกลัวดิฉันเลยตอบ
ได้
อันนี้ เขาเรียกเขียนเสือให้วัวกลัว
เอ้ยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พี่คำพรแบบว่าโอ้โห
top form อ่ะ
เออ top form คุณสังเกต
ค่ะ
top form
มากเขาขึ้นเขาขึ้นบอร์ดทีไรปุ๊บคุณมาตอบได้เลยอ่ะ
คุณดูสิแมวกลัวไหมเขียนเสือปุ๊บแมวตกใจ
เออ
อ่า
แห่ มันต้องตอบเสืออยู่แล้ว
บ้าบอ
เออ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 ของของพี่นุ้ยไม่บ้าบอของเราคำ
บ้าบอ บ้าบอ
เดี๋ยว
เหตุผลเราดีไม่บ้าบอเอาว่า
คือเจมส์อย่าลืมไปว่านี่คือประวัติศาสตร์
โอ้โหนี่จริงจัง
อืม
เฮ้
ประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้
แม่
ฮะ
นั่นก็ทำให้ผมฉลาดขึ้นนี่ทำให้ผมไม่อยากอยู่แล้วนะ
นุ้ยอะคิดเหมือนกับพี่โก้เพราะว่าเอาจริงๆแมวเองเนี่ยที่เป็นแชมป์เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างแชมป์ขึ้นมาใหม่ได้
ใช่
มันเป็นการประกวดแข่งขันอาจจะมีแมวที่ที่ทรงดีกว่าน้อง ก็ได้แล้วก็ขึ้นมานุ้ยอยากจะบอกว่า มีชิ้นเดียวในโลก
อืม
แล้วรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันมองว่าเป็นในแนวศิลปะได้ไหมได้ ไม่ใช่แค่นักสะสมที่เป็นพวกของแอนทิคเท่านั้นไม่ใช่แต่ว่าไปถึงว่าเฮ้ยรายละเอียดตัวหนังสืออักษรการวาดเส้นของคนในสมัยนั้นการสะกดคำของคนในสมัยนั้นทุกอย่างคือมันมันวิจิตรบรรจงมันสามารถ
ใช่ ใช่
เออ
มองเป็นมองเป็นงานศิลปะก็ได้อย่างเนี้ยค่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เอาละ
ก็เลยเลือกเบอร์สอง
โอ้โหแต่ละคนก็มีความคิดที่แตกต่างกันไปพี่เจมแตกต่างจากคนอื่นมากที่สุด
ครับ
ดังนั้นมาลุ้นกันค่ะว่าระหว่างหมายเลขหนึ่งแมวเปอร์เซียอันดับหนึ่งของโลกกับหมายเลขสองลอตเตอรี่ล็อตแรกของประเทศไทยพร้อมใบตรวจอะไรแพงกว่า
มาเลย อาจจะเป็นหนึ่งก็ได้
โอ้ย หมายเลข คำตอบคือหมายเลขหนึ่งค่ะ
โหหนึ่งเดียวเลยอะ
โอ้ซึ่งบอกว่าข้อนี้เนี่ยคนที่ตอบถูกมีเพียงคนเดียวเท่านั้นคุณแจม
ครับ
จากที่คุณไม่มั่นใจคุณลังเลคุณลังเลคุณจะเชื่อเพื่อนดีไหมคุณจะอะไรยังไง
ครับ
อ่ะเปลี่ยนคำตอบก็ได้นะตอนนี้
อ่า ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าผมชนะ แต่ก็ข้อมูลเราก็เบาบางมากแต่ว่าที่รุ่นพี่เขาพูดเนี่ยมันมันก็เป็นไปได้มันน่าเชื่อถือหมด
จริงๆ ถูกต้องค่ะลอตเตอรี่ล็อตแรกของประเทศไทยพร้อมใบตรวจถูกประมูลมาในราคา แปดแสน บาทค่ะ
โห
ไม่ได้ถูกนะ
นี่คิดว่าแบบเป็นสิบล้านแล้วนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าต้องเป็นจะเกือบร้อยปีอะเนาะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
แปดแสน บาท
เออ
ดังนั้นคุณลองดูว่าแมวเปอร์เซียอันดับหนึ่งของโลกเคยมีคนมาเสนอราคาอยู่ที่
อ๋อ
หนึ่ง
โอ้ย
ล้านห้า
ล้านห้าแสน
นะ
บาท ล้านห้า
ที่มาให้เราจับเมื่อกี้
ล้านห้า
กลับไปจับไหมจ๊ะ
ค่าตัวเขาแพงกว่าผมอีกนะครับ